จากหุ่น Bubble-Head เนี่ยเราเห็นชุดใหม่ Spider-Man ในชุด Intricate Suit ครับซึ่งเป็นชุดที่มีการผสมผสานกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเวทมนต์ของ Doctor Strange นะฮะ สวัสดีชาว Akara Channel นะฮะ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home ครับ จากของเล่นที่มีการปล่อยออกมานะครับ ก็อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่อง Spider-Man No Way Home ก็เป็นได้ครับ เพราะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเราจะได้ชม Spider-Man No Way Home จากการร่วมมือกันของ Sony และ Marvel Studios นะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า Marvel และ Sony เนี่ยก็ได้ร่วมมือกันกับหนังที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man มาแล้วกว่า ห้า เรื่องด้วยกันครับ ตั้งแต่ Captain America Civil War นะครับ Avengers Infinity War และก็ Avengers Endgame ครับ รวมไปถึงหนังเดี่ยวของ Spider-Man นั่นก็คือ Spider-Man Homecoming และก็ Spider-Man Far From Home นั่นเองครับ สิ่งที่เราจะได้เจอต่อไปใน Spider-Man No Way Home นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการร่วมมือกันครั้งสุดท้ายระหว่าง Sony และ Marvel เนี่ย ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการร่วมมือกันอีกก็ได้นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมมองว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะมาร่วมมือกันอีกเนี่ยอาจจะมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็ถือได้ว่าการร่วมมือกับทั้งสองค่ายนี้นะครับสร้างความประทับใจให้กับ Spider-Man ฉบับทอมฮอลแลนด์กับแฟนๆเป็นอย่างมากครับ ซึ่งต่อจากนี้นะครับ Sony เนี่ยอาจจะนำ Spider-Man เข้าสู่ Spider-Verse ของจักรวาลของตัวเองนะครับ เราอาจจะเห็นการกลับมาของ Tobey Maguire และ Andrew Garfield ตามข่าวที่เราเคยได้ยินกันมานั่นเองครับ แต่ใน Spider-Man No Way Home นะครับ ข่าวที่น่าจะเกิดขึ้นจริงก็คือจะมีการรวมตัวร้ายจาก Spider-Man ภาคก่อนๆในฉบับของ Sony เนี่ยมาโลดแล่นอยู่ในฉบับของทอมฮอลแลนด์นั่นเองครับ อย่างเช่น Green Goblin นะฮะที่รับบทโดย Willem Dafoe เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากวิลเลียมนะครับว่าเขาจะมารับบทตัวร้ายในหนังเรื่องนี้หรือไม่ แต่ตัวร้ายที่ได้รับการยืนยันแล้วก็คือ Electro ครับที่รับบทโดย Jamie Foxx จาก The Amazing Spider-Man นะครับ รวมถึง Doctor Octopus ครับหรือ Doc Ock ที่รับบทโดย Alfred Molina จาก Spider-Man ฉบับของ Sam Raimi เช่นกันครับซึ่งถ้าเราได้เห็นตัวอย่างแรกของ Spider-Man No Way Home เนี่ยเราก็น่าจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในระหว่างนี้เนี่ยการปล่อยของเล่นออกมาที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man No Way Home เนี่ยทำให้เราได้คาดเดาเรื่องราวต่างๆออกมาได้มากมายครับ อย่างเช่นเรื่องของชุดใหม่ของ Spider-Man นะครับ จากหุ่น Bubble-Head เนี่ยเราเห็นชุดใหม่ Spider-Man ในชุด Intricate Suit ครับซึ่งเป็นชุดที่มีการผสมผสานกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเวทมนต์ของ Doctor Strange นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นชุด Black and Gold Suit ครับ ซึ่งเป็นชุดที่น่าสนใจมากอีกชุดหนึ่งครับ แล้วก็ชุด Upgrade Suit ครับ ซึ่งเคยใช้ชุดนี้มาแล้วใน Spider-Man เรื่องก่อนๆนั่นเองครับ ซึ่งในของเล่นฉบับ Lego เองก็มีชุด Black and Gold Suit แล้วก็ชุ ชุดที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man ที่ดูเหมือนจะเป็นชุด Intricate Suit ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นชุดที่มีการผสมผสานกันระหว่างชุด Iron Spidey ครับกับชุดสุดท้ายในหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home ก็เป็นได้ครับ ซึ่งชุดทั้งหมดที่ได้รับการอัปเกรดหรือได้รับการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับอาจจะได้รับความช่วยเหลือจาก Happy Hogan ครับที่เขาได้ใช้ Stark Technology เนี่ยในการสร้างสรรค์ชุด Spider-Man ชุดใหม่มาให้นั่นเองครับ รวมไปถึงเราอาจจะเห็นชุดอื่นๆที่ยังไม่เคยเห็นในของเล่นก็เป็นได้นะครับ ทีนี้มาดูฉากในของเล่น Lego ฉบับ Sanctum Sanctorum กันบ้างนะฮะ ซึ่งเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของ Doctor Strange ในนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันในชุดของเล่นฉบับ Lego ว่า Spider-Man ใน Sanctum Sanctorum เนี่ยเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากที่ Spider-Man และ Doctor Strange นั้นได้มีการร่วมมือกันในการต่อสู้ที่ดาวไททันใน Avengers Infinity War ก็เป็นได้ครับ และทั้งคู่ก็อาจจะมาร่วมภารกิจกันในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นี้นะครับ ซึ่งก็มีความสอดคล้องกับ Lego อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของ Eye of Agamotto นะครับ หรือสร้อยของ Doctor Strange เนี่ย สิ่งที่เรารับทราบก็คือ Time Stone เนี่ยได้หายไปถูกไหมครับ Doctor Strange ได้ให้ Time Stone กับ Thanos และก็ใน Endgame เนี่ยสตีฟโรเจอร์ก็ได้นำมณีไปคืนในไทม์ไลน์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็มีคำถามมากมายว่าเมื่อ Doctor Strange ไม่มี Time Stone แล้วเนี่ยความสามารถหรือพลังของ Doctor Strange เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจากของเล่นที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเราเห็น Eye of Agamotto เนี่ยได้แขวนอยู่ที่คอของ Doctor Strange เหมือนเดิมครับ ซึ่งอาจจะเป็นการใช้เวทมนต์โดยที่ไม่มีมณีหรือมณีกลับมาอยู่ในนี้แล้วก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูกันในหนังแล้วครับว่าความจริงมันคืออะไรถูกไหมครับ แต่ในภาพประกอบของหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยที่กำกับโดย Sam Raimi เนี่ยเราอาจจะคาดเดาได้ว่า Doctor Strange เนี่ยอาจจะสามารถนำเอา Eye of Agamotto เนี่ยกลับมาใช้งานได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับของเล่นที่เราได้เห็นนั่นเองครับ นอกจากนี้นะฮะเรายังได้เห็น Wong ครับในเซตของเล่นของ Lego ในชุดที่เกี่ยวข้องกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ของ Doctor Strange นั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ Wong กันบ้างครับ Wong เนี่ยจะมาปรากฏตัวใน Spider-Man No Way Home หรือไม่นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทราบชื่อนักแสดงจาก Spider-Man No Way Home อย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ เควินไฟกี้ก็ได้ออกมายืนยันเองแล้วครับว่าเรื่องราวของ Spider-Man No Way Home เนี่ยจะมีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องไปกับหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะ ในขณะที่ทางโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่า Doctor Strange เนี่ยจะมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้หรือไม่ครับ แต่ในของเล่น Bubble-Head หรือ Lego ก็ตามเนี่ย เราเห็นทั้ง Doctor Strange และ Wong ปรากฏตัวอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้ทราบและก็ได้รับการยืนยันจากเควินไฟกี้เองนะครับ จากตัวอย่างที่ สอง ของ Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings นั่นเองครับ ซึ่งเราเห็น Wong เนี่ยมีการต่อสู้กับ Abomination ในแดนประลองในที่ที่แห่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจและอาจจะมีการเชื่อมโยงกันได้กับเฟส สี่ ของ MCU นั่นเองนะครับ ทีนี้มาอีกฉากฉากหนึ่งฮะ ฉากที่มีการต่อสู้กับตัวร้ายเก่าใน Spider-Man Homecoming ครับ นั่นก็คือ Vulture ที่รับบทโดย Michael Keaton นั่นเองนะครับ Michael Keaton หรือ Vulture เนี่ยเป็นตัวร้ายหลักใน Spider-Man Homecoming ครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าภารกิจของ Peter Parker ใน Spider-Man No Way Home นี้นะครับ จะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ เพราะว่าเขาต้องต่อสู้กับตัวร้ายหลาย ๆ คนด้วยกันครับ รวมถึง Vulture ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจาก Lego เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยชุดเซต Lego นี้ขึ้นมาครับ จะเห็นว่าเราเห็น Vulture มีการต่อสู้กับ Spider-Man ในชุดสีดำทองด้วยนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ต้องสร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งจาก End Credit ใน Spider-Man Far From Home เนี่ยดูเหมือนว่า Peter Parker จะต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายของภาคก่อน จากการที่ Mysterio ได้วางยาเอาไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่า Peter Parker นั้นคือ Spider-Man แล้วก็ได้มีการใส่ร้าย Spider-Man ในอีกหลาย ๆ เรื่องด้วยเช่นกันครับ ซึ่งการที่ Mysterio กระทำการเช่นนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลไปถึงเรื่องราวของ MCU ในเฟส สี่ ครับ แต่ Spider-Man No Way Home เนี่ยอาจจะข้ามผ่านเรื่องราวร้ายๆจาก Spider-Man Far From Home ไปได้ครับ จากการที่ Peter Parker นะครับไปขอความช่วยเหลือจาก Doctor Strange นั่นเองครับ นอกจากนี้นะฮะในเซตของ Spider-Man และ Mysterio เนี่ยนะฮะที่เป็นเซต Spider-Man versus Mysterio Drone Attack เนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นเซตที่อาจจะมาจากหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home นะฮะ ในชุดอัปเกรดสูทของ Spider-Man นั่นเองครับ ซึ่งในเซต Lego นี้นะครับ ก็จะมี Nick Fury ฮะที่ปรากฏอยู่รวมถึงเจคเจเลนฮอลที่รับบทเป็น Mysterio นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากซามูเอลแจ็กสันและก็เจคเจเลนฮอลเนี่ยว่าจะมารับบทในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home หรือไม่นะครับ แต่ทั้งคู่ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ครับว่าเขาจะมาร่วมเล่นในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นี้นั่นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ในเซตของเล่นของ Lego ที่เป็นสถานที่ของวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของ Doctor Strange เนี่ยนะฮะ มีการปรากฏตัวของวายร้ายตัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนแมงป่องหรือ Scorpion นะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นการกลับมาของ Scorpion ที่จะเป็นวายร้ายอีกตัวใน Spider-Man No Way Home ก็เป็นได้ครับ ซึ่งจาก End Credit ของ Spider-Man Homecoming นะฮะ เราได้เห็นตัวร้ายอย่าง Vulture ที่มีการทิ้งปมเอาไว้ในช่วง End Credit นะฮะกับ Mac Gargan ครับ ซึ่งแม็กเนี่ยก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งขององค์กรที่มีการค้าขายอาวุธที่เกิดจากการต่อสู้ของฮีโร่นะฮะ โดยมีการนำเอาเทคโนโลยีของชิทูรี่มาขายนะครับ และเขาก็ถูกจับไปในตอนท้ายเรื่องของ Spider-Man Homecoming นั่นเองนะครับ ซึ่งจาก End Credit เนี่ยเราเห็น Vulture แล้วก็ Mac Gargan ได้มีการพูดคุยกันในคุกนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวของตัวตนที่แท้จริงของ Spider-Man ว่าเขาคือใครนะครับ ซึ่ง Mac Gargan เนี่ยต้องการที่จะกลับไปแก้แค้น Spider-Man นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าใน Spider-Man Far From Home เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นบทของ The Scorpion นะครับ แต่จากของเล่นใน Lego ที่ Sanctum เนี่ยนะครับ ก็มีการปรากฏตัวของ Scorpion ที่เหมือนจะเป็น Scorpion เป็นหุ่นยนต์แมงป่องนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่านี่คือของเล่นไม่ใช่หนังจริงๆนั่นเองนะครับ ยังไงทุกคนก็ยังต้องรอโซนี่ปล่อยตัวอย่างแรกของ Spider-Man No Way Home อยู่ดีนะครับ ซึ่งเมื่อตัวอย่างปล่อยออกมาแล้วเนี่ยทาง Akara Channel จะมาเจาะลึกประเด็นต่างๆให้กับแฟนๆ Akara Channel แล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ รวมถึงแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนอื่นที่ชื่นชอบเรื่องราวของ MCU นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ